สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องสาระดีที่ควรรู้ วันนี้เราจะมาเปลี่ยนชีวิตการเงินคุณให้พุ่งทะยานด้วยเทคนิคการตั้งเป้าหมายแบบ SMART เคยไหมครับ อยากออมเงินแต่ไปไม่ถึงไหน เพราะคุณเดินหาสมบัติแบบไม่มีเข็มทิศ เลิกหลงทางได้แล้วครับ เพราะ SMART นี่แหละคือกุญแจปลดล็อกพลังการออมของคุณ เริ่มที่ตัวแรก S specific ต้องเฉพาะเจาะจง เลิกพูดว่าอยากมีเงินเยอะๆ แต่ต้องระบุไปเลยว่าจะออมเพื่ออะไร เงินสำรองฉุกเฉิน หรือเงินดาวน์บ้าน ยิ่งชัดเจนยิ่งสำเร็จ ต่อมา M measurable วัดผลได้ ต้องมีตัวเลขชัดๆ 100,000 คือ 100,000 เพื่อที่คุณจะได้เช็คความคืบหน้าได้ในทุกๆ เดือนว่าใกล้ความจริงแค่ไหน ตัวที่ 3 A achievable เอื้อมถึงได้จริง อย่าตั้งเป้าสูงเวอร์จนไฟมอด เอาให้ท้าทายแต่ต้องสอดคล้องกับรายได้จริงของคุณด้วย ส่วน R relevant ต้องสมเหตุสมผล เป้าหมายนี้ต้องสำคัญและคุ้มค่าที่จะลงมือทำในตอนนี้จริง ๆ และสุดท้าย T time bound มีระยะเวลาชัดเจน เส้นตายคือแรงขับเคลื่อนครับ กำหนดวันจบให้ชัดเพื่อสร้างความกระหายและความรับผิดชอบในใจคุณ ครบ 5 องค์ประกอบนี้เมื่อไหร่ การออมเงินของคุณจะกลายเป็นเรื่องจริงที่มีพลังมหาศาลทันที ชอบเคล็ดลับอัปเกรดชีวิตแบบนี้ อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องสาระดีที่ควรรู้ไว้เลย จะได้ไม่พลาดเทคนิคเด็ดๆในคลิปถัดไป เจอกันใหม่ครับ